น้าบอย Channel นะครับ นี่น้าบอยหนองหลวงครับ หนองหลวงมีชัย หมายมหาชนนะครับ หมายมหาชนสำหรับนักยิงปลาตกปลาทั้งหลายนะครับ นักหาปลาทั้งหลาย ก็มีทั้งปลาใหญ่ปลาเล็กนะครับ วันนี้พามาชม หมายนี่ หมายใครหมายมันนะครับ อยู่ที่ว่าจะเลือก เดี๋ยวน้าบอยไปหาหมายกัน บ่ฮู้ว่ามีหมายไหนหมายเด็ดนะครับ แม่ติดตามชมนะครับ ถึงหมายเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นหมายก่อน ไป หมายดีกว่าครับ หมายน้าบอยอยู่ตรงนี้นะครับ ต้นนี้ครับ น้าบอยทำห้างไว้ตรงนี้ น้ำลึกอยู่นะครับ ประมาณเปียงแอวนะครับ เจ็บแอวหมดเลยนะครับ ต้องลุยน้ำนะครับ นี่ครับ ประมาณเลยเอวครับ โอ้ย มีปลาให้ยิงปะเนาะ แต่หมายเปิดสวยนะครับ หมายตรงนี้เปิดสวยมาก ปกติมันจะมีแค่ร่องนิดเดียวนะครับ เตรียมตัวเดี๋ยวเป๋าวางแล้วขึ้นยางไว้ก่อนนะครับ ปลาบ้าครับนะนะ โอ้ย ดึง นู่นครับ อยู่ข้างใต้นะครับ ปลาบ้ามาแล้ว หลังจากน้าบอยรอคอยมาหลายวันนะครับ นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เห็นหัวแล้วครับ ให้มันไปทางนู้น แล้วค่อยดึงมา ติดไอ้นี่นะครับ เนี่ยนะครับ ไปลงไปเอาดีกว่านะครับ กันพลาด เดี๋ยวไม่ได้ตัว เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปข้างล่างนะครับ โอเค นี่ครับ โดนตรงนี้พอดีแล้วครับ นี่ครับ โดนตรงนี้นะครับ โอ้ น่าจะมี 4-5 กิโล น่าจะมีนะครับ โอ้โห น้าบอยเฝ้ามาประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ยิงตอนนั้นไม่โดนนะครับ มาตอนนี้ไม่พลาดนะครับ ระยะประมาณ 10 เมตร เฮ้ย โอเค ดูแต้มต่อไปจะมีไหม วันนี้หมานนะครับ ปลานิลโผล่ตรงนู้นครับ เอาลงไปแล้ว ในโผล่ใกล้ๆ นี่แหละ มาแล้วครับ เรียบร้อย เอา ทำไมสายไม่วิ่งอะ ไม่โดนเหรอ สายไม่วิ่งครับ ไม่โดนครับ โถ่เอ้ย เรียบร้อยนะครับ ไปแล้วอะ พลาดได้ไง โอ้ย โดนครีบนะครับ นัดเผลอลง เผลอลงไปนิดนึงนะครับ โดนครีบเลย มาแล้วครับ แต้มสองมาแล้วครับ โอเค ดูแต้มต่อไปนะครับ แต้มเมื่อกี้พลาด ปลานะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย แต้มสองแล้วครับ ต้องลงไปเอานะครับ ต้องรีบลงไปเอานะครับ เดี๋ยวไม่ได้ตัวมัน นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูกันข้างล่างนะครับ นะครับ เอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ดอกนี้ทะลุนะครับ ตัวมันเล็กนะครับ ไม่เล็กนะครับ ประมาณ 3 โลได้ครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามานับแต้มกันนะครับ เรามานับแต้มกัน มีปลานิลนี่ตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาบ้า ปลาบ้าใหญ่มัดไว้ตรงนี้อีกหนึ่ง นี่ครับ อันนี้ใหญ่จริงครับ น่าจะ 5-6 โลได้นะครับ โอเค สัก 11 โมงแล้วมั้งครับ ได้ปลาสามตัวนะครับ ปลาบ้า ปลาบ้าสองตัว ปลานิลตัว ให้สามแต้ม กลับบ้านดีกว่าครับ ให้ปลาไปลาบดีกว่า ลาบมะม่วงสักกำลอ <laughs> ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับผม